I stand here today to advocate for autism spectrum disorder. It is a cause that I hold near and dear to my heart, and it's something I want to integrate into society. What I stand for is believing that we all deserve compassion, love, and equality. And this is what I want to do with people who have autism spectrum disorder as well. Social integration, that is the most important because we must provide, we must defend, and we must protect our human society. Thank you so much.
เชิญคณะกรรมการครับ มีท่านไหนมีคำถามครับ ถ้าไม่มีผมส่งให้กับคุณผู้ชมเรานะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะนาตาลีพีแคมนะคะแชมป์ Drag Race Thailand คนแรกของประเทศไทย แล้วก็ Miss ACDC 2006 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอ congratulation กับการทุบสถิติออโทรา892 ขวดด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะถามคำถามเป็นภาษาไทยนะคะสองรอบด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าน้องสามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ ถ้าตอบเป็นภาษาอังกฤษขอให้พี่พีเคช่วยแปลด้วยนะคะคำถามมีอยู่ว่านะคะ บนเวทีประกวด Miss Universe ทุกคนมักพูดหรือถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องความสุข ความงามแล้วก็พลังบวกนะคะ แต่ถ้าวันนี้นิโคลีนจะต้องพูดถึงความตาย จะมีความคิดเห็นอย่างไรคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ บนเวที Miss Universe ผู้คนมักพูดถึงความงาม ความสุขแล้วก็พลังบวก แต่ถ้าวันนี้นิโคลีนต้องพูดถึงความตาย จะอธิบายอย่างไรคะ
In my opinion, we often see death as something negative. But what we can also compare death to is starting over. As the theme of our pageant this year is new beginnings, something we can restart in our life, we can give it a new beginning, a new start. Therefore, our death is just a restart, not an ending. It's the beginning of a new chapter. ขอบคุณค่ะ
สั้นๆเลยนะครับ ความตายทุกคนกลัวนะ แต่สำหรับนิโคลีนก็บอกว่าความตายเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับเวทีเหมือนกันที่เขามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เขาดีใจมากที่อยู่ที่นี่ครับ Thank you very much ขอบคุณครับ